สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ คุณทำให้เขารู้สึกยังไงตอนนี้ พลังงานของคุณตอนนี้เป็นยังไงเอ่ย Two of Swords The Fool Eight of Wands Six of Pentacles เป็นพลังงานของคนที่ชิลๆนะคะ ตอนนี้คือตัวคุณเนี่ย ออกแนวแบบชิลๆเรื่อยๆ ไม่สนใจใคร อยากทำอะไรก็ทำ มีความเหมือนเป็นเด็ก มีความ innocent อยู่ในตัว คือเป็นอารมณ์ที่ทำตามใจตัวเองอะ ไม่ ไม่ค่อยคิดอะไรมากมาย อืม แบบไม่อยากเครียด ไม่อยากจะซีเรียส ไม่อยากจะมีเรื่องให้ปวดหัว เพราะฉะนั้นอยากทำอะไรก็ทำ เอาเรื่องของอารมณ์เป็นหลัก เอาความต้องการของตัวเองเป็นหลัก อ่ะ ไม่คิดไม่แคร์ไม่สนใจใครนะ แล้วก็เหมือนกับว่าพยายามที่จะอยู่ใน energy ที่ดีอะ พยายามจะคิดบวก พยายามจะมองโลกในแง่ดี พยายามทำตัวให้สนุกสนานเฮฮานะคะ เหมือนแบบไม่ ไม่อยากรับรู้เรื่องอะไรเครียดๆ หรือว่าไม่ ไม่อยากจะสนใจปัญหา toxic อะไรต่างๆ อันนี้เป็นพลังงานของคุณในตอนนี้นะคะ อืม ดูแนวแบบ ดูแบบอยาก enjoy มากกว่า อืม อยาก enjoy กับทุกสิ่งทุกอย่าง อยากอารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเรื่องอะไรเครียดๆ อ่ะ ไม่ ไม่รับฟัง ถอยหนีนะ เอ่อ แล้วการกระทำของคุณในตอนนี้ล่ะ คุณทำยังไงกับเขา คุณแสดงออกอะไรยังไงกับเขาบ้าง Seven of Wands Four of Cups อืม แล้ว แล้วเชิดเชิดนะ ชาไข่มุกเธอก็เชิดใส่นะ <laughs> ต่อให้ซื้อชาไข่มุกมาให้ฉันก็ไม่สนใจอย่างเงี้ยหรอ Four of Pentacles โอ้ยคุณนิ่งมากเลยอะ พลังงานของคุณตอนนี้ สิ่งที่คุณแสดงออกกับเขาอะ สิ่งที่คุณปฏิบัติต่อเขาคือคุณไม่สนใจเขาเลย คุณนิ่ง นิ่งแบบสนิทเลยค่ะ แล้วก็ ทำเหมือนไม่แคร์ ทำเหมือนไม่สนใจ อยู่ในพื้นที่ส่วนตัว ต่อให้เขาจะพยายามจะคุยหรืออยากจะมาง้อ อยากจะอะไรก็ตามอ่ะ คุณไม่สนใจเลย คุณเชิดอย่างเดียวเลย อืม แล้วก็ค่อนข้างจะแบบหนักแน่น หนักแน่นด้วย คือไม่ได้ง้อง่ายๆเหมือนทุกครั้ง ไม่ใช่ว่าแบบ เอ้ย พอเขาโทรมาแล้วก็ใจฟูรีบคืนดีอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ หรือแค่เห็นข้อความเขาแล้วแบบตื่นเต้น ไม่ใช่ ต่อให้เขาจะมาถึงหน้าบ้านคุณแบบเนี่ยเห็นไหม เอาชาไข่มุกมาให้คุณยังเชอะเลยอ่ะ คุณยังแบบเมิน ฉันไม่แคร์หรอก <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เออ อารมณ์แบบ ไม่สนใจอะไรแล้วอ่ะนะคะ อืม เขาอาจจะเป็นหนึ่งในความ toxic ในในชีวิตคุณ ก็อย่างที่บอกว่าพลังงานของคุณนะมันเหมือนกับว่าอยากจะเฮฮา อยากจะร่าเริง ไม่อยากจะคิดเรื่องอะไรทั้งนั้น ไม่อยากจะเอาเรื่องเครียดเรื่องซีเรียสอะไรมาใส่หัว อืม เพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะเป็นหนึ่งในเรื่อง toxic เพราะฉะนั้นคุณก็เลยเหมือนกับว่าไม่เอา เนี่ย ตั้งแต่ใบแรกเลยนะ มี มีอาการแบบต่อต้าน อย่าเข้ามานะ อย่างนี้นะคะ ต่อให้เขาจะพยายามทำอะไร คุณก็จะแบบเฉยชาไม่สนใจ สี่เหรียญ ปิดประตูเลย นิ่งเงียบอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แล้วก็ แล้วอยู่ได้ดีด้วยนะ คือไม่ได้อยู่แบบทุกข์ร้อนอะ ไม่ได้แบบกระวนกระวายใจใดๆเลย แล้วเขาก็เห็นคุณเป็นอย่างนั้น อันเนี้ยเรา เราไม่รู้ว่า เอ่อ คุณรู้สึกอย่างนี้จริงๆไหม หรือว่าเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่คุณกระทำ การกระทำที่คุณทำให้เขาเห็น อ่า ให้ ให้เขา ให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ในใจคุณลึกๆเป็นแบบนี้ไหม อ่ะ เดี๋ยวขอเช็คนิดนึงนะ ในใจคุณลึกๆล่ะ คุณนิ่งแบบนี้จริงไหม คุณ คุณไม่ต้องการเขาแล้วจริงๆหรือเปล่า แอบดูหน่อยนะ อืม ก็ไม่ขนาดนั้น เนี่ย ก็ยังแอบ แอบรอ แอบหวัง แอบรอ แต่มันเหมือนกับว่าคุณคาดหวังอะไรที่มากกว่านี้ คือถ้าจะมาง้อ ก็อยากจะเห็นว่าเขาแบบ ตั้งใจจะง้อคุณจริงๆ อยากที่จะคืนดีจริงๆ พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆ คืออยากเห็นอะไรที่มันชัดเจนกว่านี้ หรืออยากเห็นความพยายามของเขามากกว่านี้ แต่ถามว่าคุณแบบไม่แคร์เขาเลย คุณเมิน คุณเชิดใส่เขาแบบจะไม่เอาเขาแล้วจริงๆไหม ไม่ใช่ ไม่ขนาดนั้น เพราะพลังงานลึกๆของคุณเนี่ย เนี่ย คุณยัง คุณยังรักยังรอเห็นไหม คุณยังรอเขาอยู่นะคะ ยังรออยู่ แต่แค่อยากเห็นความพยายามและความต่อเนื่อง ความถี่ในการกระทำอ่ะ คือไม่ใช่ว่าแบบเออมาง้อวันสองวันแล้วคืนดีอย่างเงี้ย คือคุณอาจจะรู้สึกว่าเดี๋ยวจะได้ใจ มันง้อง่ายเกินไป ให้พยายามมากกว่านี้หน่อย ถ้าสมมติต้องง้อนานหน่อยล่ะ เขาจะมีความพยายามไหม เขาจะ คือถ้าเขาอยากจะคืนดีกับคุณจริงๆ ต่อให้ต้องใช้เวลานานหน่อย เขาก็จะต้อง เขาก็จะต้องจะต้องง้ออ่ะเขาก็จะต้องเขาจะจะต้องไม่ถอดใจไปแบบ คือไม่ใช่แค่สองสามวันอ่ะคุณคุณไม่สนใจคุณเมินใส่ก็ถอดใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออคุณคุณอยากเห็นว่าเขาจริงจังจริงใจกับคุณจริงๆหรือเปล่าเออเขาต้องการคุณจริงๆไหมอย่างเงี้ย อืมอันเนี้ยเป็นความรู้สึกในใจลึกๆของคุณนะคุณก็เลยพยายามแสดงออกมาแบบนี้ด้วยความเฉยชา อาการนิ่งเฉยไม่สนใจฉันไม่แคร์อะไรอย่างเงี้ยเออ นะคะ ทีนี้ แล้วเขารู้สึกยังไงที่ ที่คุณทำแบบนี้ ตัวเขารู้สึกยังไงคะที่คุณ แสดงออกแบบนี้ทำแบบนี้กับเขา Six of Wands The Moon Ten of Wands Four of Swords อ่าคือตัวเขาเนี่ยนะ ก็ เขาอะรู้สึกว่ายังไงเขาก็ เขาก็เอาชนะใจคุณได้แหละอืมเขาก็ ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากไม่ได้เครียดอะไรขนาดนั้นคือเขาเขาค่อนข้างจะเชื่อมั่นว่าเขาอะ สามารถเอาชนะใจคุณได้เพียงแต่ว่า เออ เขาอาจจะต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจหน่อยอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยแต่เขาก็เชื่อว่าอีกไม่นานอีกไม่นานคุณก็จะหายโกรธอีกไม่นานคุณก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยถามว่าเขามีนอยบ้างไหมมี เอ่อมีกังวลใจหรือไม่สบายใจอะไรบ้างไหมมีมีเหมือนกันนะคะแต่ความมั่นใจมันมากกว่าคือไอ้อาการนอยหรืออาการกังวลหรือ เอ่อ รู้สึกหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยมันมันมีบ้างเพราะว่าพอถูกปฏิเสธหรือถูกทำเหมือนกับว่าไม่ได้แคร์ไม่ได้สนใจอย่างเงี้ยมันมันก็ทำให้เขารู้สึกแบบ เซ็งๆหรือแบบ หงุดหงิดใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่าแต่เขาก็เชื่อว่าเขาสามารถเคลียร์กับคุณได้นะปรับความเข้าใจได้สามารถประนีประนอมกับคุณได้เอาอยู่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืม เขามีแผนมีแผนอะไรในใจที่แบบ คิดเอาไว้แล้วแหละว่าเขาจะทำยังไง นะคะแล้วเขาอะก็มองว่าเนี่ยมันมันก็ใกล้สำเร็จแล้วนะอีกไม่นานอะเนี่ย เขาเอาอยู่แน่นอน <laughs> Emperor ออกมาเขาเชื่อว่าเขาเอาอยู่แน่นอนแล้วก็ใกล้แล้วด้วยที่คุณจะจะใจอ่อน อืม ยังไงซะคุณก็หนีไม่พ้นไงคุณก็หนีไม่รอดเขาอยู่แล้วอันนี้คือความรู้สึกของเขา เราไม่เห็นความกังวลในใจของเขาเลยนะ เห็นแค่อาการแบบ นอยๆหงุดหงิดบ้าง นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เวลาอาจจะเป็นช่วงเวลาที่แบบเออโดนโดนปฏิเสธนะนะคะ หงุดหงิดอะไรไหนดูสิ หงุดหงิดอะไร หงุดหงิดความนิ่ง ความนิ่งแล้วก็ความแบบ strong ความความที่ทำเหมือน strong ของคุณน่ะ เออ ความเดาใจยาก อ่านใจไม่ออก แบบคุณทำท่าทางแบบลึกลับซับซ้อนไม่ยอมเปิดเผย ทำเป็นนิ่ง ทำเป็นแข็งขืนอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็เลยหงุดหงิด หงุดหงิดบ้าง ไม่พอใจบ้าง แต่ว่าเขาก็เชื่อว่าเขา สามารถเอาชนะใจคุณได้แน่นอน อ่ะ ทีนี้ไหนขอเช็คหน่อยว่าแล้วเขาอ่ะ ตัวเขาจริงๆแล้วเขาคิดหรือรู้สึกยังไงกับคุณคะ Six of Wands The Star Judgment เขา เขาชื่นชอบชื่นชมคุณ เขาก็เรียกว่าหลงไหลได้ปลื้มคุณนะ คือคุณก็เหมือนเป็นคนแบบ เป็นคนในความฝัน เป็น เป็นคนที่เหมือนกับ เอ่อ ตรงใจ โดนใจ ตรงสเปค เป็นคนที่เขาหมายมั่นปั้นมือเอาไว้นะคะ ดูแบบคาดหวังเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย ว่าเอออยากได้คนแบบนี้ อืม เขาเขาปลื้มคุณมากๆนะ ในในความรู้สึกของเขาคือคุณค่อนข้างโดดเด่นกว่าทุกๆคน กว่าทุกๆคนที่เขาเคยพบเคยผ่านมาหรือเคยรู้จักอะไรอย่างเงี้ย หรือคนที่เขาเคยมีปฏิสัมพันธ์ด้วย เคยคบเคยคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพียงแต่ว่ามันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ เอ่อ อ่ะมันมีส่วนที่เขาชอบแล้วก็มีส่วนที่เขารู้สึกว่า ไม่ค่อยชอบหรือไม่ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ อ่า แต่ว่าถามว่ามันมันไปกันได้ไหม เขาก็มองว่าไปกันได้นะคะ แค่อาจจะต้องแบบ เอ่อ ดูกันไปนานๆ ดูกันไปยาวๆ แต่ว่า เรามองเห็นในเรื่องของความที่ เขาดูปลาบปลื้ม ชื่นชม ในตัวคุณนะคะ เป็นเหมือนกับว่า เอ่อ คือถ้าเปรียบเทียบง่ายๆอ่ะ มันเหมือนมีมีแสงสปอตไลท์ส่องมาที่คุณอ่ะทำให้เขามองเห็นคุณชัดเจนสว่างกว่าคนอื่นๆ ในบรรดาคนคนอื่นๆที่เคยพบเคยเห็นมาอะไรอย่างเงี้ย คือคุณโดดเด่นในใจเขาอะอ่า อย่างนั้นนะคะ เพียงแต่ว่ามันก็อาจจะมีอะไรที่ เอ่อ เข้ากันบ้างไม่เข้ากันบ้าง ก็ในมุมของเขาอ่ะ เขาก็คิดว่าเออมันมันต้องใช้เวลาแหละ มันต้อง ลองดูไปเรื่อยๆ ตอนนี้มันอาจจะยังแบบยังไม่โอเค ยังไม่เข้าที่เข้าทาง แต่ ถ้าในอนาคตอาจจะอาจจะยอมรับกันและกันได้ เขาอาจจะยอมรับข้อดีข้อเสียของคุณได้ คุณยอมรับข้อดีข้อเสียของเขาได้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูสิ อืม เนี่ย คือเขาก็คิดดีแหละ เขาก็มองในแง่ดีอะว่า คือ เอ่อ ไอ้ข้อที่เขาไม่พอใจอะคือเราก็ไม่ได้มองว่าเขาถึงขนาดกับว่าไม่ชอบหรืออะไรขนาดนั้นนะ แต่มันมีอะไรบางอย่างที่มันเหมือนยังไม่พอใจหรือยังไม่โอเคสักเท่าไหร่ แล้วก็คือคุณกับเขาอะมันเหมือนกับมีทั้ง ข้อที่เรื่องที่เข้ากันได้กับเรื่องที่เข้ากันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรื่องที่ดีเรื่องที่เป็นปัญหาก็มีทั้งนั้นน่ะ แต่ว่าเอ่อตัวเขาเองเนี่ยก็เหมือนกับมีความคาดหวังคาดหวังว่า เดี๋ยวมันก็คงเข้ากันได้แหละอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็คงเอ่อยอมรับกันและกันได้ทั้งข้อดีข้อเสียอะไรอย่างเงี้ยทั้งตัวเขาเองก็คิดว่าเขาอาจจะยอมรับ ในบางจุดในบางมุมที่ณตอนนี้เขาอาจจะไม่พอใจคุณบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเอ่อ อันเนี้ยมันจะเป็นเรื่องในอนาคต สิ่งนี้มันเป็นแค่ความคาดหวังของเขาเท่านั้นเองว่าเขาคิดว่ามันมันคงจะ มันคงจะผ่านไปได้แหละคุณกับเขาคงจะปรับตัวคงจะอยู่ด้วยกันได้วันหนึ่งก็เออคงจะมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันไม่ work มันไม่ได้จริงๆอ่ะมันก็อาจจะต้อง ยอม ปล่อย นะคะยอมปล่อยยอมทางใครทางมันต่อให้จะรู้สึกเสียใจเสียดายหรือว่ารู้สึกแบบ อยากได้มากๆแค่ไหนแต่ถ้ามันไม่ work จริงๆอ่ะสุดท้ายแล้วก็คง ต้องปล่อยอ่าแต่ถ้ามันโชคดีมันมันปรับกันได้มันมันแก้กันได้มันอยู่ด้วยกันแล้วมันมีความสุขมากกว่ามันก็อาจจะอยู่กันได้ยาวๆอ่าอันนี้เป็นมุมมองของเขานะ โอเคจบการอ่านไพ่นะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ